กราบเรียน ท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมต้องกราบขอบพระคุณ คณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะยิ่ง พระท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ที่ได้กรุณานำพระราชบัญญัติ แก้ไขประมวล กฎหมายเรื่องยาเสพติด โดยเฉพาะยิ่งพระราชบัญญัติมีมาทั้งหมด ยี่สิบ ฉบับ บวกกับ ประกาศ อีกสี่ฉบับรวมแล้วเป็นยี่สิบสี่ฉบับ กระจัดกระจายการทำงานโดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่ารัฐบาลได้เอาทุกสัดส่วน ข้อดีข้อเสียที่ผ่านมามารวบรวมเรียบเรียง ให้มันกระชับและเกิดประโยชน์สูงสุดผมเชื่อว่าจะเกิดประโยชน์กับประเทศไทย ท่านประธานครับ โดยเฉพาะยิ่ง ยาเสพติดให้โทษนั้นเป็นภัยร้ายแรงกับประชาชนทั้งประเทศ ทำลายประเทศชาติ ทางเศรษฐกิจสังคมและการเมือง โดยเฉพาะยิ่งวิธีการป้องกันปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดหรือบำบัด ผู้ที่เสพติดนั้นผมคิดว่า มีความจำเป็นถ้ารัฐบาลวางแผนอย่าง จริงจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการป้องกันนั้น ท่านคงท่านประธานคงจะ เคยได้ยินได้ทราบ ว่ามีสถาบัน เพื่อยุติธรรมแห่งประเทศไทย หรือเรียกว่า องค์กรมหาชน หรือว่าองค์กร ที ไอ เจ ซึ่งองค์กรดังกล่าวนั้น ซึ่งมีศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์กิติยากร กิติ ยาลักษณ์ เป็นผู้อำนวยการ ซึ่งองค์กรดังกล่าวนั้น ได้ วางแผน ทั้งเด็กทั้งสตรีเยาวชนและผู้นำระหว่างประเทศ ทั้งชาติ โดยเฉพาะยิ่งโครงการดังกล่าวนั้นเนี่ย ได้เป็นที่ทราบประจักษ์กันไปทั่วโลก ถึงระบบถึงสหประชาชาติ เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์นั้น มีวิสัยทัศน์ มีความคิด มีแนวทาง อย่างก้าวไกล ไปสู่ระดับสากล ระดับสหประชาชาติเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านได้วางแผนอย่างรอบคอบ ปัญหาตั้งแต่หมู่บ้านชุมชน ทำอย่างไรที่จะมีวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้เยาวชนหรือทรัพยากรของชาติไปติดยาเสพติด ดังนั้น ถ้าหากหมู่บ้านชุมชน ปลอดยาเสพติด ผมเชื่อว่า ทุกอำเภอ ทุกจังหวัด และประเทศไทยก็จะปลอด ยาเสพติด ปัญหาต่างๆนั้นยาเสพติดมาตั้งแต่ผลิตในประเทศและต่างประเทศ วิธีการนำมานั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีหรือผู้บริหารทราบดี ว่าเข้ามาทางไหน ต้องกราบเรียนว่า ท่านสสวิสาร เตชะ ธีรวัฒน์ซึ่งเป็นสสเชียงราย ท่านเป็นห่วงใย โดยเฉพาะยิ่งจังหวัดของท่าน ติดชายแดน ถ้าหากว่ารัฐบาลไปตรวจสอบดูว่าคนชายแดนนั้นมีบัญชี คนหนึ่งหลายสิบเล่ม บางครั้งไปขอเบิกเงินธนาคารธนาคารไม่มีให้ ก็แสดงว่ารวยอย่างไร อันนี้ผมคิดว่า อยากให้ทางรัฐบาลไปตรวจสอบชายแดนซึ่งมีบัญชี ดังที่ผมกล่าวไปแล้วนั้น แต่อย่างไรก็ตามครับผมคิดว่าในวิธีการป้องกันนั้นเนี่ย ผมไม่อยากเห็นการปราบปรามโดยใช้วิธีการ ให้สินบน สินบนเป็นสิ่งที่ล่อใจทำให้ นะครับผู้มีอำนาจไปประพฤติหรือปฏิบัติไม่ชอบ ท่านจะสังเกตว่าบุคคลที่บริสุทธิ์จำนวนมหาศาล นะครับต้องถูกต้องโทษ บางที บุคคลบริสุทธิ์ซึ่งไม่รู้เรื่องเลยแต่เมื่อจับแล้วก็มีการยัดยาใส่ให้ นั่นเป็นที่ประจักษ์เป็นข่าวคึกโครมมาโดยตลอด ท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่าวิธีการปราบปรามนั้นไม่ควรจะใช้วิธีดังกล่าว ถ้าหากใช้วิธีดังกล่าวเป็นการเปิดช่องว่างให้ผู้มีอำนาจ ไปประพฤติมิชอบ แต่แน่นอนที่สุดครับ ท่านรัฐมนตรีท่านเคยเป็นรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีร่วมกับ รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ท่านจะมีประสบการณ์ท่านจะรู้ว่าสมัยนั้นเนี่ย นักโทษ นะครับ หรือขาดหายไปมากพอสมควร โดยเฉพาะยิ่งเรามีนโยบายว่าคนเสพเอาไปบำรุงรักษา คนค้าเอาไปประหารชีวิต แต่ถ้าหากว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจังกับการกระทำดังกล่าวนั้นผมเชื่อว่าประเทศไทยจะปลอดยาเสพติด ในขณะเดียวกันนั้นถ้าปลอดยาเสพติดได้ ทุกคนที่เกิดในประเทศไทยเป็นทรัพยากรของคนไทยเป็นหุ้นส่วนประเทศไทยทุกคน คลังสมองทุกคนถ้าหากว่ามีโอกาสมาพัฒนาประเทศ ผมเชื่อวันนี้ประเทศไทยจะพัฒนาไปก้าวไกลกว่านี้ ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าวันนี้ ผู้ติดยาเสพติดนั้นประมาณ สองแสน แปดหมื่น คน นะครับ เรือนจำของท่านผมได้กราบเรียนไปแล้วว่ามี สามารถบรรจุหรือให้ผู้ต้องขังนั้นเข้าไปอยู่ได้เพียง สองแสน กว่าเตียง ไม่เพียงพอครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมกราบเรียนท่านประธานว่าท่านมีความคิดที่ก้าวไกลว่าทำอย่างไรที่จะขยาย เรือนจำออกไป ในชนบท หรือที่ห่างไกลกับชุมชน บรรยากาศก็ดี ไม่ใช่ว่านักโทษติดยาเสพติดแล้วนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นคนขี้คุกหรือคนขี้ยา เมื่อออกไปแล้วสังคมอาจจะรังเกียจ ผมถึงกราบเรียนว่าวิธีการปราบปรามและป้องกันนั้นควรจะมีวิธีการที่ละเอียดอ่อน ไม่ใช่ว่าคนบริสุทธิ์ ติดคุก แต่คน มี รวยไม่ติดคุก เพราะมีเงิน ไปดำเนินการเรื่องคดีเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนั้น ท่านประธานที่เคารพครับ อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในยุคที่ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรี ยุติธรรม วางแผน เพื่อให้ประเทศไทยปลอดยาเสพติด ท่านประธานครับ ผมคิดว่า ท่านสมาชิกหลายท่านได้ฝากการบ้านให้กับกรรมการที่จะตั้งขึ้น นะครับผมคิดว่าควรจะเก็บข้อมูลต่างๆและศึกษาอย่างจริงจังและละเอียดอ่อน นะครับควรจะรวบรวมรวบรวมเรียบเรียงแนวความคิด ท่านทั้งหลายสมาชิกหลายที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้นเนี่ยเอามาเรียงและสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ กับประเทศชาติควรจะดำเนินการอย่างเร่งด่วน ท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่า วันนี้ก็อยากจะเห็นสมาชิก รัฐสภาได้มีมติเห็นชอบให้ ตั้งกรรมาธิการเพื่อ กฎหมายฉบับนี้ ให้เป็นหมวดหมู่รวบรวมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทย ผมกลับเรียนท่านประธานเพียงสั้นๆและก็ฝากไปถึงท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่า อยากเห็นการปราบปรามอย่างจริงจัง
ท่านสมยังเลย
พี่น้องชาวลพบุรี
แล้วนี่ผมก็
ฝากกันบ้านมาว่า วันนี้ยาเสพติดเต็มเมือง แต่ผู้ค้า
มาเลยครับ
อยู่อย่างลอยนวลร่ำรวย
เวชกามา
เป็นมหาเศรษฐี
สาม
ท่านรัฐมนตรี
จบ
ท่านก็น่าจะพอจะรู้จัก
แล้วก็เดี๋ยวก็
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กราบเรียนด้วยความเคารพว่าถ้าหากว่าไม่ตัด ต้นตอแล้วแน่นอนครับพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาก มาหารือผมอยากให้ตำรวจแจ้งให้ไปจับลูกหลานแต่ตำรวจไม่กล้าไปจับ เพราะเขากลัวจะติดโรคติดยามากขึ้น อันนี้ก็กราบเรียนด้วยความเคารพครับว่าไปดูคดีได้เลยว่าลพบุรีมากที่สุด นะครับก็กราบเรียนว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในยุคท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินขอกราบขอบพระคุณครับ